มาค่ะ อาจารย์แม่แม่นเวอร์มาแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ก็คลิปนี้จะดูเป็นราศีนะ หลังจากที่มี FC ขอเข้ามาเพราะปกติอาจารย์จะดูเป็นแบบแต่ละวันเกิดใช่ไหม ก็เลยกะว่าเดี๋ยวช่วงปลายเดือนเนี้ยอาจจะ ปรับมาเป็นดูแต่ละวันเกิดจะได้เอาราศีกับวันมาผสมกันนะคะ ให้กับ FC ต่างๆเนาะใครเห็นด้วยกดหนึ่งนะ กดหนึ่งมาคอมเมนต์หน่อยอาจารย์อยากรู้ feedback นะคะว่าแบบนี้โอเคไหม มาค่ะ ราศีกันย์เนี่ยจริงๆถือว่าช่วงเนี้ย การงานอ่ะค่อนข้างดีนะไพ่สวยเลยแหละ และมีโอกาสที่จะได้การงานใหม่ๆเข้ามานะ แบบเข้ามาถึงมือแบบง่ายๆเลย ซึ่งตรงนี้จะสร้างรายได้ได้ค่อนข้างโอเคสำหรับชาวราศีกันย์เลยนะคะ แต่การเงินเนี่ยให้ระวังเรื่องส่วนแบ่งการลงตัวการแบ่งผลประโยชน์หน่อยนะ เพราะว่าเหมือนกับคุณน่ะอาจจะถูก แบบผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมทุนอย่างเงี้ย แบบ ร้องเรียน ก็หรือไม่ใช่อาจจะร้องเรียนหรืออาจจะแบบเป็นการที่แบบว่า บอกถึงความไม่พอใจกับการแบ่ง สรรจัดการแบ่งการจัดสรรปันส่วน รายได้ในส่วนนี้นะ หรือในส่วนกำไรตรงนี้นะคะ ชาวราศีกันเนี่ยก็จะแบบเริ่มรู้สึกว่า ทำยังไงแบบมันก็ไม่ลงตัว มันเหมือนหน้าชื่นอกตมบอกไม่ถูกเนาะแบบว่าพยายามแล้วแต่ว่าไม่รู้จะจัดการยังไงเนาะ ส่วนความรักในช่วงเนี้ยถือว่า ถ้ายิ่งมีการเดินทางกับคู่นะคะ ก็จะถือว่าดีนะ คือคู่ของคุณน่ะในช่วงนี้ก็จะแบบว่าเหมือนกับชิลหน่อยไม่ได้อะไรนักหนานะคะ เป็นค่อนข้างสายชิลแล้วก็ เขาก็ไม่ได้อะไรแบบกับสิ่งอื่นๆมากมายก็โฟกัสแต่เรื่องตัวเองกับเรื่องของคุณเท่านั้นแหละนะ แต่ว่าถือว่าก็โอเคนะคะ ทีนี้เนี่ย อุปสรรคช่วงนี้เนี่ยถึงคุณจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเนี่ย การที่คุณจะมอบหมายการงานหรือการเงินให้ใครนะคะ หรือหวังว่า คนคนนี้จะทำงานแทนคุณได้หรือเป็นหัวหอกพุ่งชนได้เนี่ย ให้คิด ไตร่ตรองให้ดีๆในช่วงนี้นะเพราะว่ายังไว้ใจเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ไม่ได้นะคะยังไว้ใจไม่ได้ ทีนี้เสริมดวงเนี่ยอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะคะ เรื่องน้ำเช่นซื้อน้ำไปถวายวัดอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าใครที่แบบวัดกำลัง ซ่อมบูรณะ ท่อประปาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ มันจะทำให้คุณน่ะมีอิสรภาพทางด้านการเงินมากขึ้นนะ คุณจะปล่อยวางได้มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินนะมันจะสะดวกกับคุณมากขึ้นนะคะ หรือใครที่สามารถนะคะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปไหว้พระทำบุญน่ะก็ได้นะเพราะเอิญอย่างบางคนจะบอกอาจารย์แบบการเงินไม่สะดวกเลยจะแบบบินไปไหว้พระฮ่องกงคงไม่ไหว ไม่ไหวก็ไม่เป็นไรคุณก็แค่แบบว่านั่งเรือข้ามมาฝั่งธนไหว้พระแล้วขากลับคุณก็นั่งรถกลับนะคะไม่กลับทางเรือนะ เราข้ามไปทางเรือก็จริงแต่ว่าเวลากลับให้กลับทางรถนะคะนะเหมือนกับข้ามแล้วข้ามเลยอย่างเงี้ยนะก็ขอให้ชาวราศีกันเนี่ยเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะสำหรับ quarter สุดท้ายของปีนะขอให้ยอดปัง กำไรดีเงินทะลุเป้านะคะใครที่เป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ชาวราศีกันช่วยคอมเมนต์มาหน่อยค่ะมาให้กำลังใจชาวราศีกันด้วยกันหน่อยนะคะ